สวัสดีนะฮะสวัสดีพี่น้องนักข่าวทุกคนนะครับ ก็เมื่อช่วงบ่ายนี้เราก็ได้มีกิจกรรมนะครับ เรียกว่าเป็นเป็นกิจกรรมนะฮะที่ทาง TAOKAENOI นะฮะได้จัดงานขึ้นนะครับสำหรับงาน TAOKAENOI Hottest and Spicy with ทู พี เอ็ม นั่นเองนะฮะซึ่งในช่วงบ่ายนี้เรามีแคมเปญด้วยนะครับให้ทายนะฮะว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะล่าสุดนะฮะของ TAOKAENOI แล้วก็มีการแจกรถยนต์นะครับ Mitsubishi Mirage นะฮะในช่วงบ่ายนะครับที่ Hard Rock Cafe ไปแล้วนะฮะช่วงนี้เราได้เวลาของ Exclusive Interview นะฮะและแน่นอนนะฮะก็เราก็ต้องมีล่ามนะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะคุณจียอน และ ทู พี เอ็ม ด้วยครับ ทู พี เอ็ม ฉันผิดเหรอฉันไม่ผิดนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจียอนมาช่วยพี่หน่อยจียอนนั่งไหนลูก
สวัสดีครับ ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วไง
อ่านี่นี่เลยครับนี่เลยครับอ่านิชคุณนะฮะ อ่ะ เราก็เรียกว่าใกล้กันสุดๆแล้วนะฮะอะไรคะนักข่าว น้ำตาแตกเลยเหรอคะลูก อ๋อมอง นิชคุณต้องนั่งเออนะเดี๋ยวจะติดพี่ไปด้วยนะจ๊ะอ่ะคุยกันเลยดีกว่าให้ ทู พี เอ็ม นะครับแนะนำตัวทักทายกันหน่อย
먼저 자기소개 각자 해주시고 인사해주세요.
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
ทู พี เอ็ม
สนุกสนานเลยสิครับเรา นี่ไม่ได้ใกล้ชิดกันง่ายๆนะเออมากันออกจะเยอะขนาดนี้ห้ามเก็บเสียงไว้ไม่มีใครรู้ว่าเราก็บ้า ทู พี เอ็ม นะเออเราก็เต็มที่กันไปเลยนะมาเมืองไทยครั้งนี้คิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่เมืองไทยของเรา
태국 에
ดิชคุณ
ที่เมืองไทยของเราเหรอฮะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่
คำถามยากนะเนี่ย
<laughs> หรือว่าเหมือนเดิมหรือว่านักข่าวดูดูหน้าตึงขึ้นไปโบท็อกมาร้อยใหม่หน้าตึงขึ้นเออหรือเปล่าเธอต้องเจอนักข่าวของเราสิเห็นไหมดูแต่ละคนสิอืม
อ๋อมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับก็อืมไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ไม่ทราบเนาะ
มีเหรอฮะ
ไม่มีไม่มี รถติดขึ้นรถเยอะขึ้นคนซื้อมิตซูบิชิมิราจมากขึ้นคนทาน
รถติดขึ้น รถ
TAOKAENOI มากขึ้น
พี่เก่งจังเลยฮะ
<laughs>
อ๋อก็รถติดขึ้นครับแล้วก็มีคนไทย TAOKAENOI มากขึ้นนะครับ ก็ ก็รู้สึกดีใจครับผม
เออเลิศว่ะ ครับผมนะฮะอ่าละครับเพื่อนๆถามเพื่อนๆบ้างดีกว่านะครับมาเมืองไทยกันเรียกว่าบ่อยครั้งเลยปีหนึ่งนี่หลายครั้งนะฮะพูดภาษาไทยอะไรกันได้บ้าง
태국에 여러 번 방문을 해주셨는데 태국말도 많이 배우셨을 건데 각자 한마디씩 좀 해주세요.
แท็กยอนก่อน
태균이 형부 터 할게요.
เริ่มจากเทคยอนนะคะ
แท็กยอน
예, 저부터군요. 예, 저는 이번에 태국에 와서 처음으로 예, 망쿤
มังคุด
예, 배웠어요.
มาเมืองไทยครั้งแรกมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะได้เรียนรู้คำว่ามังคุดค่ะ
อืมพูดคำว่าร้อยไหม
ร้อยไหม
ร้อยไหม
ใช่ เนี่ยนักข่าวที่มาวันนี้เจอ ทู พี เอ็ม แต่ไปร้อยไหมกันมาเลย ร้อยไหมแปลว่าดึงหน้าให้ตึง
투피엠 온다고 얼굴 보톡스 같은 거 맞고 오셨다고 땡땡하게.
아, 예.
สวยไหม
그렇 군요.
예쁘세요. 어떻게 해가, 하고 오셨는데.
예. 예. 그래, 그렇죠?
อ่า
오케이.
สวยค่ะ
예.
สวยป่ะเออสวยป่ะ <laughs> อ่ะคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะใครพูดอะไรได้บ้าง
나머지 분들 한마디씩 해주세요.
아, 네, 아, 저 같은 경우는 네, 그냥 하나 할게요. 네. รถติดมาก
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 รถติดมากๆอ๋อ
Give me one more chance.
ไว้หมด
รถติดมาก
เออแต่พวกเราชินเนอะรถติดคือความสุขพวกเราใช่ไหม
ๆ 차 막힌 게 태국에는 일상생활이라고 해요.
다, 네, 알겠습니다. 다 음에는 다른 거 할게요.
อืม
네.
ต่อจากนี้ไปก็จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ
อืม อ่าอ่า โอเคชานซอง
네, 어, 어, 저는 <laughs> 예, 아, 그럴까요? 어, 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 어. 하나, 둘, 셋.
맛있게 먹 어.
아라이마.
เอ
อร่อยมาก
อเอาปรบมือสิเวลาชอบอะไรก็ต้อง participate กันให้กำลังใจกันหน่อยโอ้โหพอละนานไปละ <laughs> จุนโฮ
예, 저 는
จุนโฮ
제 팬이시죠.
คืออะไร ตกใจตกใจจุนโฮ
아, ครับผม 네.
โอ้
어, 저는 저는 그 쿤 형한테 팔 년 전이죠. 팔 년 전에 이제 태국에 처음 왔었을 때 배웠던 건데요. 갑자기 생각나서 어 ยินดีที่ได้พบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ยินดีที่ได้พบคุณครับนะคะพอได้เรียนรู้มาจากคุณนิคุณนะคะนิชคุณในประมาณแปดปีที่แล้วที่มากับคุณนิคุณ
อืม ครับ อืมอ่ะอูยอง
아, ดีกันนะ
อ่าดีกันนะอืมยังไม่ได้โกรธกันเลยจะดีกันได้ยังไง
ดีกันนะ 싸우지도 않았는데 ดีกันนะ 화해하자라는 뜻이에요.
아,
싸우지도 않 았는데 왜 화해를 하죠?
อืม
그러게요.
นั่นน่ะสิครับยังไม่ได้ทะเลาะกัน
อืมใช่ยังไม่ได้โกรธกันเลยนิชคุณภาษาไทยอะไรได้บ้าง
พูดไม่ค่อยได้ครับไม่ได้เรียน
โอ้นะฮะอ่ะรู้สึกอย่างไรบ้างที่เราได้มีโอกาสนะฮะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะของ TAOKAENOI ครับใครจะเป็นตัวแทน
TAOKAENOI 홍보 모델로 이렇게 발탁되셔서 오셨는데 소감 좀 말씀해 주세요.
ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็TAOKAENOIเป็นเอ่อขนมที่อร่อยด้วยนะฮะ
ครับ
เราก็ก็คือดีใจครับผมที่ได้ได้ทานได้ทานขนมฟรีนะฮะแล้วก็
ปีตลอดปีป่ะน่าจะน่าจะปี
แต่ที่สำคัญคือคือคุณเหมือนกับแบบว่าได้ได้ร่วมงานกับพี่ต๊อปซึ่งเป็นคนเป็นหนุ่มคนหนึ่งหนุ่มบริหารคนหนึ่งที่มีความฝันมีความพยายามมาก
ครับผม ผู้บริหารใช่
จนผลักดันตัวเองให้มาถึงสู่จุดนี้ได้นะครับผมดีใจมากครับที่ได้เอ่อร่วมงานกับพี่คนนี้ครับ
อืม ครับผมนะฮะเพราะว่าในโฆษณาเนี่ยคุณต๊อปก็ได้ร่วมซีนด้วยกับทู
ใช่ใช่ครับ
พี เอ็ม
ใช่
นะฮะบรรยากาศเมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามีการถ่ายโฆษณา
ออกมาแจม
어저께 광고 촬영을 하셨는데
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
분 위기가 어떠셨나요? 촬영 분위기는 어떠셨나요?
아, 예. 어, 어, 이제 커티도 너무 재미있었고, 이제 어제 또 촬영을 이제 그, 톡? 큰 톱 씨랑 같이 이제 찍게 돼서, 예. 어, 이제 정말 재미있는 분위기를 같이 이렇게 만들 수 있었던 것 같아요. 예, 투피엠이랑 정말 잘 어울리는 과정인 것 같아요. 예.
ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าเท่าขนมTAOKAENOIเนี่ยเป็นขนมที่เหมาะกับ ทู พี เอ็ม มากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศของกองถ่ายเมื่อวานเนี่ยได้ถ่ายกับคุณต๊อบด้วยนะคะ แล้วก็การตารางการถ่ายคิวเนี่ยมันก็สนุกมาก ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้ถ่ายได้ถ่ายหนังกับคุณต๊อบด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็ต้องทานTAOKAENOIกันแน่นอน
แน่นอนครับ
นะชอบแต่ละคนชอบรสชาติไหน
각자 다들 좋아하시는 맛은 어떤 거세요?
예, 저부터 가나요, 또? 예, 저는 이 Angry Spicy Barbecue를 제일 좋아합니다.
คุณแท็กยอนนะคะชอบ Angry Barbecue Angry Spicy Barbecue
예. 예.
เป็นรสชาติใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ
예, 제 얼굴도 있어요.
คือก่อนในถุงเนี่ยมีรูปของเขาด้วยนะคะ
제 얼굴도 있네요.
มีรูปของชันซองด้วยนะคะ
เออ
와,
ว้าว
와,
<laughs> อ่าจุนเคจุนเคชอบรสชาติไหน
와.
준케 씨는 어떤 맛을 좋아하세요?
저 같은 경우는요, 일단 seafood요.
ชอบซีฟู้ดค่ะ
네, seafood가 느낌이 있어요.
ซีฟู้ด
네.
โอ้โหเนี่ยเนี่ยตอนนี้กลิ่นหลายๆคนเป็นซีฟู้ดนะ <laughs> มันรวมตัวกันอย่างเงี้ยไม่ได้อาบน้ำนะบางคนนะซีฟู้ดนะ
샤워를 다 안 하셔서 지금 분위기가 seafood 분위기라고 하셨어요.
ต้องแปลนะจุนจุนเคจะได้ <laughs> อืมสุดสุดให้ใจแรงๆนะจะได้รับซีฟู้ดจากพวกเรา
It's okay.
โอเค
It's okay.
เอ่อชันซองชอบรสชาติไหน
네. 아, 저는 물론 이제 이것도 맛있고요. 어, 김치 맛이 또 맛있네요.
ชันซองเองก็บอกว่าของ Angry Spicy Barbecue ก็อร่อยนะคะ แต่ตัวเองก็ชอบกินกิมจิรสกิมจิก็อร่อยค่ะ
อืม อ๋ออ่ะจุนโฮชอบแกล้งจุนโฮเออ
ครับผม
จุนโฮ
어, 저는 다 좋아하는데요. 제 얼굴은 여기 오리지널이 있는데 저는 Angry Spicy Barbecue가 되게 매콤하고 맛있더라고요.
อืม
จุนโฮเองละก็ชอบทุกรสเลยนะคะแต่ในภาพเนี่ยมันก็มีรูปของจุนโฮเหมือนกัน
อืม
แต่จุนโฮเองก็ชอบกินรสของ Angry Spicy Barbecue ค่ะ
ครับ อุยอง อุยอง
아, 저는 피자 맛. 네.
อูยองเองชอบกินรสพิซซ่าค่ะ
อืม อ่ะ นิชคุณ
คุณชอบคุณชอบคลาสสิกครับผม
คลาสสิกเลย
แบบง่ายๆ
นะครับผม อ่ะ ต้องบอกว่าคิดคิดไหมว่าทำไม ทู พี เอ็ม เนี่ยถึงมีแฟนคลับที่รัก ทู พี เอ็ม มากขนาดนี้
태국
ทั้งคนไทยทั้งอุ้ยหลายๆชาติด้วย
투피엠이 지금 팬들이 되게 많으시잖아요. 왜 팬분들이 투피엠을 그만큼 사랑한다고 생각을 하세요?
เออ
약간 예, 예, 저희가 예, 사랑받는 이유, 네, 아, 정말 지금까지 이제 데뷔 햇수로 이제 육 년이 지나가고 있는데 아직까지도 이렇게 많은 팬분들께 사랑해주신 이유 중에 하나가 아, 저희가 정말 어, 진실된 마음으로 이렇게 항상 모든 일에 임하는 것 같아요. 그래서 어, 무대에서 할 때는 이제 정말 멋있는 모습 보여드리려고 노력하고 예능을 할 때 뭔가 웃긴 모습, 또 팬분들이랑 이렇게 뭐 다 이제 뭐 같이 이벤트를 한다거나 할 때 정말 팬분들이 즐거운 것이 무엇인가를 잘 생각해서 하는 그룹이라서라고 생각을 합니다. 예, 사랑해 주세요.
เหตุผล เหตุผลที่แฟนๆเนี่ยมารัก ทู พี เอ็ม มานานขนาดนี้นะคะ ทั้งหมด ทู พี เอ็ม เนี่ยเดบิวต์มาทั้งหมดประมาณ หก ปีแล้วนะคะ ก็คือว่าแฟนๆเนี่ยเวลา ทู พี เอ็ม ทำงาน ทู พี เอ็ม ก็จะทำงานด้วยเต็มที่ด้วยเต็มใจ
อืม
ไม่เคยที่จะหลอกแฟนๆด้วยนะคะ พอมาแฟนแฟนๆในเมืองไทย พวกเขาก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆในเมืองไทยด้วย แล้วพอได้กำลังใจจากแฟนๆแล้ว พวกเขาก็ยังมีกำลังที่จะโชว์เต็มที่ให้กับแฟนๆตอนบนเวทีด้วยค่ะ
อืมนะฮะดีมากเลยจริงแฟนๆคนไทยนี่ก็รอนะฮะสำหรับกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ TAOKAENOI ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีกลางปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็หวังว่าอืมก็คงได้มีโอกาสได้เจอ Hottest เมืองไทยอีกนะครับก็คงจะมีอาจจะมี
ครับ
fan meeting อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีการแสดงนู่นแสดงนี่ให้ดูด้วย
อืม
ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ
ครับผมอ่ะนิดหนึ่งใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วอยากให้แต่ละคนเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยเออวันแห่งความรักเออ Valentine's Day
이제 이제 곧 발렌타인데이인데요. 태국 팬들에게 사랑 메시지 좀 남겨주세요.
한 분씩 할까요?
อุยอง
네, 우영 씨 대표로 대표로 해주세요. 대표로. 예.
네, 아, 아주 달콤한 날이죠. 어, 발렌타인데이. 어, 항상 저희 어, 뜨겁게 응원해 주시는 어, 태국 팬분들 어, 정말 진심으로 감사드리고 어, 그날 어, 저희와 함께 할 수 있다면 어, 뭐 더더욱 좋겠지만 어, 주위에 또 사랑하는 분들과 또 맛있는 그런 초콜릿 어, 나누면서 좋은 추억 보내셨으면 좋겠습니다. 네.
วันวาเลนไทน์เป็นวันที่หวานเป็นแห่งความรักนะคะ คืออยากที่จริงอยากจะอยู่กับแฟนๆในวันที่ห้าในวันวาเลนไทน์ด้วยสิบสี่นะคะแต่ว่า
สิบสี่ลูกสิบสี่นะคะ ยังไม่ถึงไม่ต้องรีบนะคะ
แต่ว่า
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีความรักไม่ต้องรีบ
แต่ว่าอูยองเองก็บอกว่าอยากจะมาอยู่กับแฟนๆด้วยแต่บังเอิญแฟนๆก็ต้องมีคู่รักของตัวเองอยู่แล้วนะคะก็เลย
อืม ไม่มีหน้าตาอย่างนี้ไม่มีหรอก
อยากให้มีความสุขกับแฟนๆของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ อ่ะ ถือว่านะฮะวันนี้เรียกว่าเป็น Exclusive นะฮะจริงๆสำหรับการสัมภาษณ์พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับเนาะต้องกลับเกาหลีแล้ววันนี้ด้วยนะฮะ ให้เราฝากผลงาน ทู พี เอ็ม กับพี่ๆพี่น้องสื่อมวลชนที่มากันในวันนี้
ได้ครับผมก็พวกเราตอนนี้ ทู พี เอ็ม กำลังเตรียมตัวอัลบั้มใหม่กันอยู่นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าจะออกมาออกมาเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนติดตามกันนะครับ แล้วก็จะมี คอนเสิร์ตที่เมืองไทยเร็วๆนี้นะครับคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ก็ฝาก TAOKAENOI แล้วก็กิจกรรมดีๆจาก TAOKAENOI ที่เราจะมีในเร็วๆนี้ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ภาพยนตร์โฆษณาน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะฮะประมาณเดือนมีนาคมนะฮะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะฮะลองเข้าไปดูที่ Facebook ติดตามข่าวต่างๆได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณ ทู พี เอ็ม thank you very much นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
Thank you very much.
ถ่ายรูปป่ะเราต้องถ่ายรูปไหมฮะ ถ่ายไหมครับถ่ายไหมครับ ถ่ายหมู่ใช่ไหมอืมอ่าถ่ายรูป one shot ครับอ่ะเตรียมตัวนะครับ
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ
This camera please คุณคุณคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ